มาครับมาครับนะแนวทางรัฐบาลตัวเปิดเนาะนะครับแนวทางรัฐบาลตัวเปิดสวัสดีคุณแม่สวัยนะครับสวัสดีคุณออนด้วย เข้ามาครับเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยนะครับ ทักทายกันพี่น้อง ทักทายกันเด้อทักทายกันเด้อ ไม่ทักทายนะ ไม่ทักทายแสดงว่ายังไม่มานะครับนอนดึกทุกคืนค่ะนะครับ ยังไม่นอนค่ะขอเสียงคนท่านได้นอนแนวพี่น้องนะครับ ไลฟ์อะไร ไลฟ์อะไรจ้าน้อยหรือไทย ไทยครับ ไลฟ์สดไทยนะครับผมนะไทยหรือรัฐบาลนะจ๊ะ ไม่ดึกจ้าไม่ดึก คนที่ยังไม่นอนนะขอเสียงหน่อยจ้า ขอเสียงคนท่านได้นอนเนี่ยพี่น้อง รอเนาะ นะก่อนหน้านี้ผมก็ได้แจ้งทุกคนไว้แล้วนะว่าจะ คืนนี้ว่าจะมีการไลฟ์สดนะครับเนาะสำหรับบางท่านก็ เข้ามาเนาะ บางคนก็หูบางคนก็ถ่านะครับบางคนก็ นอนแล้วนะครับผม บางคนให้พร้อมแบ่งปัน ทุกคนแล้วจ้ะ เข้ามานะครับเข้ามานะ3แชร์นะครับนะ3แชร์พร้อมกับจิ้มลิงก์ด้านล่าง แลกกับตัวเปิดรัฐบาลงวด16 มิถุนายน 2565 จะเอาตัวเปิดมาเล่นลาวครับพรุ่งนี้โอ้พรุ่งนี้วันจันทร์ตรงเป๊ะเลยนะพรุ่งนี้ใครจะเอารัฐบาลไปเล่นลาวก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีส่วนมากรัฐบาลลาว นะส่วนมากนะครับมัน สิว่าจังไหนล่ะมันเข่า มันออกคือกันนะครับบางเทื่อมันที่เอา บางเทื่อเล่าพัฒนานะครับเอาผลของรัฐบาลไปออกผลก็มีนะครับมันแล้วเมื่อกี้บอกว่าผมบ่ถือผมถืออยู่แต่ผมได้หน่อยซื่อๆนะครับนะผมรูด2 <laughs> รูด2นะครับรูด2มันก็ได้อยู่นะครับแต่มันได้บ่หลาย <laughs> สำนันละนะครับแบบนี้ก็ถูกนะเรียกว่าถูกได้ไหมเรียกว่าได้นะเรียกว่าถูกได้แต่มันบ่พอซื่อๆ <laughs> นะครับนะเพราะฉะนั้นงวดนี้เราถึงมาแก้มือนะครับเนาะอันนี้เว้าถึงรัฐบาลงวดนี้เขามาแก้มือเขามาเว้ากันต่อนะครับผู้ใดเห็นเลขแล้วนะครับหยิบจับเอาไปเล่นได้ บ่จำเป็นนะครับบ่จำเป็นที่จะแบบตามผมทุกตัวเล่นทุกตัวที่ผมให้ไปนะครับตัวไหนชอบตัวไหนดูแล้วนะครับ มันตรงกับเลขของเฮา นะตรงกับเลขตัวเด่นที่เฮาได้มา ตรงกับเลขที่เฮาฝันนะครับตรงกับเลขอายุทะเบียนบ้านนั่นนู่นนี่นะครับ เก็บเอาไปเล่นได้นะครับเนาะหรือถ้าใครอยากตามผมในรูปแบบเต็มนะครับผมก็ยินดีพี่น้องนะครับยินดีนะเพราะว่าแนวทางแต่ละชุดนะครับแต่ละแนวทางบ่แม่นว่าได้มาง่ายๆพี่น้องนะครับ บางงวดเฮ็ดเกือบตายนะครับบ่เข้านะบางงวดนะครับได้มานี่เฮียเปะลงใส่มือนี่นะครับยิบนั่นยิบนี่เป็นตัวเลขเอามาตีเป็นเลขได้เสย นะครับอันนี้มันอยู่ที่ดวงจริงนะครับ <coughs> อ่ะเข้ามาครับเข้ามา ตัวเปิดรัฐบาลนะครับเนาะสำหรับท่านใดพร้อมรับตัวเปิดรัฐบาลงวด16มิถุนายน2565อันนี้แจ้งครั้งสุดท้ายนะครับแจ้งครั้งสุดท้ายต่อไปนี้เปิดแล้วนะต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะเปิดแนวทางรัฐบาลแล้วนะครับ แจ้งครั้งสุดท้ายสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะเข้ามาแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน ขอคนละหนึ่ง ขอคนละหนึ่งครั้งนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะแนวทางตัวเปิด เลยนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนท่านใดที่จิ้มแล้วพิมพ์คำว่า ตัวเปิดครับ <coughs> พิมพ์คำว่าตัวเปิดขึ้นมา ท่านใดจิ้มลิงก์ด้านล่าง เพิ่มเพื่อนแล้วนะครับพิมพ์คำว่าตัวเปิดขึ้นมานะรัฐบาลตัวเปิดบางท่านก็ยังไม่รู้ว่าตัวเปิดมันคืออย่างนะครับตัวเปิดรัฐบาลคืออย่างคุณเตยนะครับ นะตัวเปิดนะครับจะเป็นเลขคู่แรกนะครับที่ผมทำการเปิด เลขคู่แรกเลยเกี่ยวกับแนวทางรัฐบาลนี้คือคู่แรกนะครับมันหลักๆเลยนะครับมันอาจจะดังละคิดไว้ก่อนเลยว่าเลขคู่นี้ล่ะ อาจจะดังแน่นอนนะครับ อย่างที่สองนะครับอย่างที่สองเป็นเลขตัวที่แบบเน้นนะครับตัวที่เน้นให้ทุกคนเฝ้าไปซื้อเฝ้าไปหยิบเฝ้าไปหาให้ทุกคนตรวจเช็คเลขในตัวเจ้าของนะครับว่าตอนนี้เฮา ตอนนี้เฮาวางแผนไว้จังใดบางคนน่ะ รุ่นผลมือนี้สมมุติมือนี้เลขออกรัฐบาลออกนะออก4 โมงไหมดอนะครับรุ่นผลปุ๊บนะครับ บ่พอชั่วโมงคิดไว้แล้ว <laughs> คิดไว้แล้วว่าสิเรียนเลขยังใช่ไหมบางท่านอ่ะเลขออกปุ๊บคิดเลขใหม่คิดเลขงวดต่อไปปั๊บเลยนะครับคือมันจะเป็นอย่างนั้นถ้าใครที่แบบเล่นประจำอยู่แล้ว นะครับถือบ่ถือบ่เกี่ยวนะครับขอให้ได้เล่นบางคนนะครับผม นะ <coughs> บ่มีไผหลังให้เบิ่งก่อนดิ ถูกอยู่แต่บ่ได้หลายแมนครับอันนั้นคือความหมายเดียวกันเลยกับผมนะครับนะถืออยู่แต่บ่ได้หลาย <laughs> นะคือเล่นหลายก็ถือนะครับบอกง่ายๆเล่นหลายก็ถือ นะอยู่ไสก็ดังงวดนี้นะครับนะอยู่ไหนก็ดัง นะอยู่ไหนก็ดังครับบอกเลยผู้ใดว่าสองบ่มาสองบ่โพนะครับ นะ คิดไม่พี่น้องนะครับนะตัวเปิดรัฐบาล เอาตัวหน้าไปก่อนครับ ใครเติมได้เติมให้ผมหน่อยใครเติมได้ช่วยเติมให้ผมหน่อย <laughs> สามพยางค์นะครับสามพยางค์กระชับให้นะครับถือขาดทุน <laughs> ถือแต่ขาดทุนแมันว่า ย่านแต่สิบ่เหลือนะครับไล่ไปตั้งแต่21พุ่นละ21จนถึง229นะ บางคนนะครับ20บ่เนี่ยนะ20หยิบไว้เลยบางคน นะครับ29มาหลายแท้พี่น้อง ทั้ง29ทั้ง25นะครับ22ก็มาเหรอ ผู้ใดมักเลข22พี่น้อง โอ้เลขเบิ้ลนี้เล่นง่ายเลยนะ สวัสดีคุณเลขตัวใดเลขตัวใด เปิดเลยแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการนะครับที่ต้องการแนวทางรัฐบาลเพิ่มเติมนะครับ นะท่านใดต้องการแนวทางรัฐบาลเพิ่มเติมนะครับรับแนวทางฟรีรับง่ายๆ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน แจ้งแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มนะครับรับฟรีได้เลยในกลุ่มนะ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับนะเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทายถูกนะครับโอ้ถูกหลายคนเลย ถูกหลายดีนะครับผมบอกเลยขนาดผมไม่ระบุนะว่า เลขตัวหลังคืออะไร มีคนพิมพ์25มาเยอะมากนะครับ ว่าแต่เห็นเลข2พี่น้องว่าแต่ผมเปิดนี่ปุ๊บนะครับพิมพ์25มา 2-3 คนนะดูแค่นี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ เลข2นะ ติดไปเลยครับลอตเตอรี่เฝ้าหาวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่5โอ้มาแล้วลอตเตอรี่มาแล้วนะครับนะทุกคนสามารถเข้าไปดูได้เลย นะครับเข้าไปดูได้ลอตเตอรี่25หรือ52นะ หยิบไปเลยว่าแล้วต้อง25นะครับ <laughs> เฮ้ยทายถือเลขกันแม่เนาะผู้ใดทายบ่ถือเบิ่งไลฟ์สดนี่ก็ถือคือเก่าแหละพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆไปด้วยกันเนาะนะครับตัวเปิดรัฐบาลงวด16มิถุนายน2565นะครับ2552อย่าลืมกลับนะครับนะอย่าลืมกลับนะ ถ้าไปดูลอตเตอรี่แล้วนะครับ25ไม่มีเอา52ก็ได้นะเอาเลขที่มันคล้ายๆกัน นะครับ บางคนตีขึ้นตีลงไปแล้วนะครับเลขตัวเดียวได้ว่า4-5คู่พอดี บางคนได้เลขไปคู่เดียวนะ25ตีเป็น24นะตีลงนะครับตีขึ้นอีก26นะอันนี้คือถ้าเป็นเลขที่เราถูกใจนะ ผมเคยครับเลขหนึ่งคู่ตีได้ประมาณตีได้เลขประมาณ4-5คู่นะครับนะคือตีขึ้นไปด้วยนะครับเพิ่มแต้มลดแต้มแล้วก็ เพิ่มแต้มลดแต้มแล้วก็กลับด้วยไอ้เลข6กับเลข9เนาะกลับเล่นนะครับก็จะได้เพิ่มมาเท่าไหร่เพิ่มมา4ตัวนะครับ4ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งนะแล้วอีกคู่หนึ่งก็ไปกลับเลขหน้าเอา นะครับเลขตัวเดียวอ่ะเลขตัวเดียวตีเป็นเลขประมาณต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นเลขก่อนดังหรือเป็นเลขก่อนอั้นนะใครจะรอดูภาค2 <laughs>